และผู้เข้ารอบคนต่อไปนะคะได้แก่หมายเลข MSI 15 ค่ะ น้องโรส รสลิน ธนดลพาณิชย์ค่ะ Friends of P Jacket นะคะ
12 ไปแล้ว 2 เหลืออีก 10 ครับ เหลืออีก 10 คนที่เข้ามาก็ต้องหมายเลข MSI 10 หรือว่า 10 ครับ บีบีวิทยาอิสระสุนทรวงศ์
รับรางวัล Best Swimsuit ไปแล้วเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ ตามมาติดๆค่ะกับ MSI 24 ค่ะ คุณเนยสมิตาแต้จึงค่ะ
ถัดไปนะครับกับ MSI 17 ครับมินนี่สุธิพรเสี่ยมหงครับ
และขอแสดงความยินดีกับ MSI 16 ค่ะ คุณเกศ เกษราภรณ์ พงษ์เอื้อค่ะ
มาครึ่งทางแล้วนะครับ ถัดไปครับ MSI 20 ครับคุณตรงวรลัยวิทยวัฒน์ชุติกุลครับ
และตามมาด้วยนะคะ MSI 22 ค่ะ คุณสุปรางกัญญารัตน์หมุนลีค่ะ
ถัดไปนะครับกับผู้ผ่านเข้ารอบ 12 คน MSI 19 ครับจัสมินบุญเดล
และต่อไปนะคะ MSI 21 ค่ะ คุณบีมเบญภาคุณสินภูมิค่ะ เหลืออีก 3 คนสุดท้ายนะคะ
ถัดไปครับ ตามมาด้วย MSI 2 กิกิซามาโอสถศิลป์ครับ
และกรี๊ดต่อไปติดๆเลยนะคะกับ MSI 06 หรือหมายเลข 6 นะคะ คุณสิริชินนัชชาประยูนสิริค่ะ
และนี่คือ 12 คนนะครับ ผู้ผ่านเข้ารอบกับ Miss Super Idol 2022
ขอเสียงปรบมือให้กับกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ และทุกคนที่ผ่านเข้ามาทั้งหมด 22 คน คุณมีความสวย
ถูกต้องครับผม
เข้าตากรรมการรับรองคุณมีงานในวงการบันเทิงอย่างแน่นอนค่ะ
ครับผมนะครับและขออนุญาตขอเสียงปรบมือนะครับ ให้กับสาวงามด้านหลังด้วยนะครับ
เดี๋ยวช่วงต่อไปจะเป็นช่วงสนุกสนานเล็กน้อยนะคะขออนุญาตนะคะ
ครับผม
เราจะมีช่วง เรียกว่าถามไวตอบเร็วนะคะเป็นถามไวตอบเร็ว คุณจะกินอะไรอย่างเป็นทางการครั้งแรกหลังจากรับตำแหน่ง
ส้มตำปูปลาร้าเท่านั้นค่ะ
ส้มตำ
MSI 15 ครับ ถัดไป MSI 11 ครับผมนะครับ ในฐานะ Miss Super Idol 2022 คุณจะใส่ชุดอะไรไปงานดนตรีในสวนครับ
ใส่ชุดลายดอกไม้ค่ะ
ลายดอกไม้ครับผมนะครับ ขอบคุณครับ
มาทางเก๋บ้างคำถามนี้คิดกันสดๆเลยนะคะ สวยแต่จน รวยแต่ธรรมดา น้องอยากได้แบบไหนคะ
เอารวยแต่ธรรมดาค่ะ
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่ามีเงินเราก็สามารถไปทำสวยได้
ถูกต้องค่ะ
นี่ ชัดเจนเลยทีเดียว
เนอะ
ครับผมนะครับ
สวยแต่จนก็ลำบากนะ
ถูกต้องครับผมนะครับ
รวยแล้วก็ทำเอาแล้วกัน
ใช่ครับผมนะครับ อันนี้แล้วแต่ความคิดเห็นของแต่ละบุคคลครับ MSI 10 ครับผมนะครับ
สนุกสนุกนะคะ ค่ะ
ซูเปอร์ไอดอลที่ดีต้องเป็นคนยังไงครับ
ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีค่ะ แล้วก็เดินดีมากๆเลย
นี่ ขอบคุณครับ MSI 10 ครับ
มาฟังเก๋กันบ้างดีกว่านะคะ ถ้าต้องทำอาหารหนึ่งอย่างในการโชว์ตัวจะเลือกทำอาหารอะไรคะ
โชว์ตัวละค่ะ ก็ต้องทำต้มยำค่ะแซ่บๆไปเลยค่ะ
ทำต้มยำนะคะ
MSI 17 ครับ ถ้ามีเวลา 20 วิตอนนี้อยากจะพูดอะไรออกมาครับ
หนูสวยและรวยมากนะคะ ถ้าหนูไม่เข้ารอบต้องเสียใจแน่เลยค่ะ
ว้าว
แซ่บ คณะกรรมการได้ยินใช่ไหมคะ มาถึงนี้นะคะ ถ้าตายแล้ว ถ้าเกิดน้ำท่วมฉับพลันบนเวทีค่ะ คุณเลือกหยิบอะไรได้หนึ่งอย่าง คุณจะเลือกหยิบอะไรคะ
เลือกหยิบห่วงยางค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพราะอะไรห่วงยางหนูว่ายน้ำไม่เป็นเหรอ
เพราะว่าอยากลอยตัวอยู่บนอากาศแล้วก็อยู่บนน้ำตลอดเวลาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
MSI 20 ครับ ถ้าคุณได้เป็นผู้ชายหนึ่งวัน คุณจะทำอะไรอย่างแรกครับ
ทำความดีค่ะ
โอ้
ขอดูสิทำความดีหนึ่งวันทำความดีแล้วที่เหลือไม่ทำเหรอลูก
ทำทุกวันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เหมือนสะดุ้งกระเทือนยังไงก็ไม่รู้นะพอบอกให้เป็นผู้ชายให้ทำความดีเหมือนกระเทือนว่าผู้ชายไม่ค่อยทำความดียังไงไม่รู้
พี่เอ๋อย่าร้อนตัวสิ
อ๋อเหรอ
อันนี้ง่ายค่ะ ไอดอลของคุณในการประกวดครั้งนี้คือใครคะ
คือตัวเองค่ะ เพราะว่าเราอยากเป็นไอดอลของทุกคนแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีกับทุกๆคนค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับคำตอบค่ะ
MSI 19 ครับณตอนนี้มีคนให้กำลังใจเยอะแยะมากมาย แล้วอยู่ดีๆถ้าเราอยากจะร้องสักเพลงหนึ่งเราจะร้องเพลงอะไรครับ
โอ้โห เป็นคนร้องเพลงที่เพราะมากซะด้วยสิ
สักหน่อยครับ
ความหักของคุณจึงมีสองความหักของเธอก็คงที่กันฉันยอมบ่ได้
โอ้
โอ้
มันต้องอย่างนี้
บอกแล้วครับว่าเพราะแต่เรื่องเพราะกับคีย์คนละอันกันก็ได้ไม่เป็นไรไม่ว่ากันขอบคุณมากนะครับ
เอาพี่เอิร์ธ สมัยนี้สวยมักล้มตลกมักได้นะ
ถูกต้องครับผม
มาถึงคนนี้บ้างดีกว่านะคะ ถ้ามีพลังวิเศษหนึ่งอย่างคุณจะเลือกมีพลังวิเศษอะไร
เลือกมีพลังวิเศษได้มากกว่าหนึ่งอย่างค่ะ
โอ้ เอากับเธอสิ
ทำไมพี่ไม่รู้เนาะ
เอากับเธอสิ
ขอบคุณสำหรับคำตอบค่ะ
MSI คนสุดท้ายครับ ระหว่างการเป็นผู้ถูกล่ากับผู้ล่าเราเป็นอะไรดีครับ
เป็นคณะกรรมการค่ะ
เออ
Oh, her eyes make the stars look like in a She's so beautiful, and I tell her every day. Yeah, I know, when I compliment her, she won't believe me. And it's so sad to think that she don't see what I see. But every time she asks me, do I look okay? I say, when I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way
<laughs>
Her lips, I could kiss them all day if she let me. Her laugh, she hits the mark and it's so sexy. She's so beautiful, and I tell her every day. Oh, girl, you know I never ask you to change. If perfect's what you're searching for, then just stay the same. So don't even bother asking if you look okay. No, I say, when I see your face, there's
ขอเสียงปรบมือให้กับ MSI ทั้ง 12 ท่านนะคะ แล้วก็สาวสวยเสียงดีของเราน้องติช่านั่นเองค่ะ
ครับผมนะครับโชว์สุดพิเศษจาก Special Guest นั่นเองนะครับ
สวยเสียงดีมาก
ตีชากันทิชา
ๆ นึกว่าเธอเต้นเก่งอย่างเดียวสะโพกไปไม่ไหว ชอบโชว์สะดือดูน้องเต้นโชว์สะดือตลอด
แล้วเขาก็ร้องเพลงดีด้วยนะ
โอ้เสียงดีมาก
ดี ว่าไป
นี่วันนี้เกรงใจผู้ประกวดนะ แต่งตัวมิดชิดมาก เมื่อกี้ยังแซวเลยทำไมเอาผ้ามาพันอะไรเนี่ย
คือตอนแรกว่าจะดึงให้ขาดไปเลยอะค่ะ
วันหลังเธอใส่แล้วไม่ใส่ซับใน
เธอเห็นเหรอ
จะดีเหรอ
เอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ค่ะเขาบอกเลยว่าวันนี้เป็นความฝันของหนูนะคะ
ยังไงคะ
หนูซ้อม moment นี้มาทั้งชีวิต เพราะฉะนั้นขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาร้องเพลง
มีงานแรกต้องมีงานต่อๆไปอย่างแน่นอน
ถูกต้องครับผมนะครับ น้องๆเขาก็มองพี่ติช่าเป็นไอดอลในฐานะเป็นไอดอลมีอะไรอยากจะบอกน้องๆบ้าง
ฝากน้องๆหน่อยสิคะ
สาวๆ คะ ทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย สวยมากๆ อยู่แล้ว แต่บอกเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่า you จะทำอะไรเนี่ย you're the main character คิดเลยถ้าเกิดเป็นหนังนี่คือ you แบบ the B เลยอะ
เดินมายัง
อ่าฮะ
ควีนเลย
ไงนะยังไงนะ
ประมาณแนวพี่เลยใช่ไหม
ดีดให้ดูหน่อยสิเอาใหม่เอาใหม่
ประมาณแนวตีช่าเลย
ใช่ค่ะคือหนูนะตัวเล็กกว่าเพื่อนใช่ไหมแต่พอหนูเดินอะ
เออยังไงนะยังไงนะ
แต่พอหนูเดินเนี่ยหนูรู้สึกว่าหนูคือ the main character แล้วพี่เป็นตัวประกอบเลยค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ เออเออ
เอ
เออ ได้ The Face พอละพอละ The Face พอละ
ไม่ แต่ก็จริงนะเป็นคำสอนที่สำคัญเลยคิดไว้ว่าตัวเองเป็น
เออ ถูกต้อง
main character นะครับเดี๋ยวออร่ามันออกมาเอง
ใช่แล้ว ใช่สวยที่สุดดีที่สุดเก่งที่สุดคือเรา
ครับผม ถูกต้องครับผม
หมายเลขอะไรดีคะ ตามคำเรียกร้องค่ะหมายเลขแรกนะคะ MSI 15 คุณโรส รสริน ธนดลพาณิชย์ค่ะ
ผ่านไปแล้วหนึ่งนะครับ ผู้ผ่านเข้ารอบ5คนสุดท้ายคนที่2ครับได้แก่ MSI 24คุณแดงชนิตาแซ่จิวครับ
และผู้เข้ารอบ5คนสุดท้ายคนที่3นะคะได้แก่ MSI 17 ค่ะคุณวินนี่สุธีพรเฟียงวงค่ะ
ไม่เรียกหนูเดี๋ยวจะเสียใจ
ขู่กรรมการไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เหลืออีก2ที่นะครับสำหรับ5คนสุดท้าย ผู้ผ่านเข้ารอบ5คนสุดท้ายลำดับที่4ครับได้แก่ MSI 10 บีบีวิทยาอิสระสุนทรวงศ์
และ ผู้ผ่านเข้ารอบ5คนสุดท้ายคนสุดท้ายได้แก่ MSI 16 ค่ะขอแสดงคุณเกศด้วยนะคะเกษราพรพงษ์เอื้อค่ะ และนี่นะคะชม
ขอบพระคุณครับ ต้องพูด keyword นั้นกับสิ่งที่เราอยากแสดงความคิดเห็นมีระยะเวลา30วินาทีเท่านั้นมากกว่านั้นไม่ตัดทันทีนะครับผมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
Miss Super Idol 2022 แน่นอนครับจะเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปดูไบก็ต้องพูดจาได้เจรจาได้ดีนะครับ
อ่า อ่า
เพิ่มเติมมากกว่านั้นนิดนึงครับ keyword จะเป็นเรื่องราวของคำที่เป็นสปอนเซอร์ของเรา
ผู้สนับสนุนของเราทุกท่าน
ถูกต้องครับผมนะครับแต่ว่าเราเลือกมาเพียง 5 ไม่รู้ว่าจะได้ keyword ไหน
โหพี่เอิร์ ธช่วยมากๆเลยนะเนี่ย ใครจะได้อะไร เดี๋ยวหนูยื่นให้
เราขออนุญาตเรียงลำดับจากฝั่งนี้แล้วกันเนาะครับผมเริ่มต้นจากคนแรกนะครับ
หยิบมาเพียงซองเดียว
MSI 15 คุณโรสครับ
น้องโรสหยิบเลยนะคะ
ครับผมนะครับ MSI 15 คุณโรสนะครับ keyword ที่ได้คือ โทมัสคลินิก by ดร.แยมครับ30 วินาทีเชิญครับ
การทำศัลยกรรมนะคะ หรือว่าการทำหัตถกรรมเราคิดว่าเป็นการ เพิ่มความบุคลิกภาพนะคะ แล้วก็เพิ่มความมั่นใจค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือการเลือกสถานที่การทำศัลยกรรมที่ดีค่ะ สิ่งที่สำคัญคือนั่นต้องเป็นสถานที่ที่สะอาดนะคะ แล้วก็ปลอดภัยค่ะโทมัสคลินิกนะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ปลอดภัยสะอาด และที่สำคัญเครื่องมือได้มาตรฐานค่ะ จากนั้นนะคะเราอยากจะชวนทุกคนไปกลบจุดด้อยและเพิ่มจุดเด่นที่โทมัสคลินิกค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
คุณหมอคะ
ขอบคุณคุณหมอครับ
น้องได้ไม่ได้ไม่รู้คือได้พรีเซนเตอร์แล้ว
ได้ พรีเซนเตอร์เลยนะครับ ได้พรีเซนเตอร์ทันทีเลยขอบคุณมากนะครับคุณโรสครับขอบคุณครับเรียนเชิญพักได้หลังเวทีเลยนะครับคุณโรสครับ
ขอบคุณค่ะ เชิญเลยค่ะพรีเซนเตอร์เลยอ่ะมาอย่ายอมนะอย่ายอม เรามาค่ะ
MSI 24 คุณเนยครับ
เลือกหนึ่งซองจากน้องเนย
30 วินาทีกับ keyword คำนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ คำนั้นคือ Idol Kitchen Channel เชิญครับ
ค่ะ Idol Kitchen Channel นะคะสำหรับเนยอ่ะมันเป็นอีกเขาเรียกว่า
Channel หนึ่ง
อีก channel หนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นภายในเวทีนี้ค่ะ ของบริษัท Miss Super Idol Thailand ค่ะเนยก็ไม่ทราบว่าในอนาคตเนี่ยจะเกิด สิ่งไหนที่เกิดขึ้นใน channel แต่ว่าเนยเนี่ยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในช่อง แล้วก็เนยเชื่อมั่นค่ะว่าเนยเนี่ยสามารถที่จะทำให้ช่องเนี้ย ทำให้ทุกคนเนี่ยรู้จักแล้วก็ทำให้ เป็นตัวแทนของประเทศไทยได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องเนย
ขอบคุณครับผม MSI 24 คุณเนยนั่นเองครับ
ขอบคุณค่ะเชิญพักผ่อนด้านหลังก่อนนะคะ มา MSI 17 ของเราอนุหยิบไมค์ก่อนแล้วหนูเลือกซอง
17ครับผม น้องมินนี่ ครับผม30 วินาทีนี้นะครับกับ keyword คำนี้ครับมินนี่ มินี่ไปมาแน่นอน นั่นก็คือ สวนละไมครับ
30 วินาทีเริ่มค่ะ
ค่ะตอนเก็บตัวนะคะ พวกเราก็ได้ไปที่สวนละไมมาแล้วทั้ง 24 คน เป็นจังหวัดหนึ่งของระยอง เป็นสถานที่หนึ่งของระยองที่น่าท่องเที่ยวมากๆวันนี้เชื่อว่าใครที่ไประยอง ก็ต้องแวะไปที่นี่ มีจุดเที่ยวหลาย ๆ ที่ที่เราไปเที่ยวมาเหมือนกัน แล้วก็นี่เชื่อว่าที่เที่ยวในประเทศไทย ระยองเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่น่าเที่ยว อย่าพลาดนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
MSI 17มินี่นั่นเองนะครับ
เชิญพักผ่อนค่ะ
MSI 10 BB ครับ
หนึ่งซองค่ะ
30 วินาทีกับ keyword คำนี้ครับ นั่นคือคำว่า เมียครับ
ค่ะ ระหว่างที่การเก็บตัวนะคะบีบีได้ไปเมียคลินิกนะคะ ได้ไปสัมผัสบรรยากาศจริงๆเลยนะคะ รับรองได้ว่าที่เมียคลินิกนะคะต้อนรับอย่างดีสถานที่สะอาดแน่นอนค่ะ แล้วอย่างมีนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ เครื่องใหม่ๆที่ให้ทุกคนได้รับรองนะคะว่า มีทั้งรูปร่างที่ดีแน่นอน แล้วก็หน้าตานะคะสามารถไปแก้ไขได้นะคะ อย่างเช่นวันนี้บีบีก็ได้พร้อมเสมอนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ สวยมั่นทันสมัยเพราะไปดูไบเสมอค่ะ
ขอบคุณครับบีบีครับ
ขอบคุณค่ะ ไปเป็นพรีเซนเตอร์เมียแหละ
ถูกต้องครับผมนะครับ
ไม่
และสุดท้ายครับ MSI 1
ไม่มีทางเลือก Save the best for last สำหรับหนูนะคะ เชิญค่ะ
ครับผม 30 วินาทีนี้กับคำนี้ครับ บีทาเก้นครับ
Did you know that Betagen provide your Betagen kombucha is a cha mak, you know? It provide you a probiotic that help your body to stronger. And due to the COVID-19 pandemic, recently you should take the probiotic to help your body stronger. Men and women, don't just take care of your outside beauty, but you need to take care of inside beauty as well. Thank you.
โชว์ skill เขาไปดูไบ เออสู้
ครับผมนะครับขออนุญาตสื่อสารเผื่อไปคุณผู้ชมที่ดูไลฟ์อยู่นะครับ
ค่ะ
คุณเกดได้คำว่าบีทาเก้นซึ่งบีทาเก้นตอนนี้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับนั่นคือคอมบูชาน้องเขาก็อธิบาย
ค่ะ ใช่
นะครับเรื่องราวของโปรไบโอติกที่มันดีต่อสุขภาพร่างกายและน้องอย่างที่น้องเขาบอกว่าคือถ้าดีจริงๆอ่ะมันคงไม่ใช่ดีแค่ภายนอกเราต้องสวยจากภายในออกมานั่นเอง
ใช่แล้ว อืม ใช่แล้วเขาบอกสุขภาพที่ดีนะต้องเริ่มจากภายใน
ถูกต้องเพราะระบบย่อยจริงๆอ่ะมันเป็นสมองและหัวใจที่สองของร่างกายนะ
ใช่ ถูกต้องเขาบอกว่าลำไส้นี่เป็นสิ่งสำคัญเลยในการที่เราสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย
ใช่